สวัสดีครับ วันนี้ก็จะนำวัตถุมงคลนะครับหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพมาให้ชมกัน2เล่ม ก็เป็น ลวดลายที่ชื่อว่าจักรนารายณ์ทั้งคู่เลยนะครับ ขนาดพกพา ด้ามไม้ฝักไม้เล่มแรกยาว ประมาณ 10 นิ้ว เฉพาะใบเขาก็อยู่ที่ประมาณ 6 นิ้วนะครับ กั่นและแหมเขารัดด้วยทองเหลือง ลวดลายข้างในก็ เป็นแบบนี้นะครับ ลายจักรนารายณ์ เป็น ลวดลายที่ จะพบเจอได้ ยากกว่าพวกหน้าเกี้ยวน่องสิงหรือเสมาใบโพนะครับ ก็จะเป็น วัตถุมงคลที่เคยผ่านการใช้งานมาบ้าง ก็จะเห็น ร่องรอยของเขาที่ อาจจะดู ไม่ 100% นะครับ แต่ก็ไม่ได้ช้ำ ก็เป็น ของที่ได้มาจากชาวบ้านนะครับ แต่โดยรวมแล้วก็ยังคงสภาพดีอยู่ เหล็กที่เก่าโดยเกิดจากการใช้งานนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ จากนารายณ์ฝีมือช่างที่ ทำขึ้นมาหรือตีขึ้นมาก็คือช่างสอนนะครับ คนเดียวกับที่ ทำลายหน้าเกี้ยว ตรงข้างเขาก็จะอุดแน่นอย่างนี้ไปเลย เก่าสวยมากเลยครับ เล่มนี้ตีลวดลายออกมาได้งามมากนะครับ ต่อมาเป็นเล่มใหญ่ ขนาดความยาวด้ามรวมฝัก 12 นิ้ว เฉพาะใบก็ 7 นิ้วนะครับ ด้ามไม้ฝักไม้ กั่นและแหมรัดทองเหลืองเหมือนกัน ทองเหลืองหรือทองฝาบาทนะครับ เล่มนี้ก็ สวยเหมือนกัน สันใบมีดก็หนาดีด้วย ฝีมือช่างคนเดียวกันนะครับ ช่างสอน สวยสมบูรณ์ทั้งคู่ แล้วแต่ใครจะชอบเล่มไหนนะครับ แดดส่องนะครับขออภัยด้วยนะครับถ้าเห็นเป็น แสงสะท้อนไม่ค่อยชัด อันนี้ข้างเขาก็จะ อุด แบบไม่ได้อุดแบบปิดสนิทนะครับแต่ว่าก็อุดได้แห้งนะครับเล่มเมื่อสักครู่เขาจะ ใช้ทองเหลืองปิดหุ้มสนิทไปเลยนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะ อุดให้เสมอกับกั่นของตัววัตถุมงคลนะครับ เก่าสวยทั้งคู่เลยครับใคร ชื่นชอบสนใจก็รายละเอียดก็ ข้างใต้คอมเมนต์เลยข้างใต้คลิปได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับวันนี้ขอบพระคุณมากครับ